ไม่เคยเข้ามาเลย เราไม่รู้ว่าบ้านนี้กินยาคูประจำเป็นไงบ้างเนาะเลิกงานกันหรือยังเอ่ยวันนี้วันศุกร์ก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขขอให้เจอแต่สิ่งดีๆเนาะวันนี้คุณแม่ก็มาทักทายหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมา3 วันแล้วนะเพื่อนๆนะเพราะอะไรทำไมเธอถึงไม่ลงคลิปเพราะว่า ป่วย เป็นไข้หวัดนะเพื่อนๆนะมาพูดถึงอดีตของตัวเอง พี่คิมก็ยังไม่ค่อยหายดีพี่คิมเอายาคูไหมลูก
อะไรครับ
เอาไหม
เออครับ
เอา มาเพื่อนๆมากินยาคูด้วยกัน เดี๋ยวนี้ขวดละ8 บาทละเมื่อก่อนขวดเท่าไหร่ไม่รู้น่าจะ3 บาทหรือ4 บาทนะเมื่อก่อนนะ แต่ณตอนนี้คือขวดละ8 บาทแล้ว เราเป็นหวัดเราก็จะกินทุกวันนะเพื่อนๆนะ
เดี๋ยว
น้องจีนเอาไหมคะ
ฮะ
น้องจีนเอายาคูไหม
ไม่เอาค่ะ
อร่อยมากไม่ได้โฆษณาให้เขานะเพื่อนๆนะเขาว่าคนเป็นหวัดนี่กินอะไรเปรี้ยวๆจะดีนะ เรากินทุกวันเลย เราซื้อครั้งละ 2-3 โหลต่อครั้ง นะเพื่อนๆโอเคมาเข้าเรื่องกันเลยเนาะ เมื่อตอนสมัยที่คุณแม่เรียนช่วง ตั้งแต่ป.1 มาเท่าที่แม่จำได้นะ คุณแม่ไม่เคยได้มีโอกาส กินเลยนะนมพวกเนี้ย แบบว่า นมทุกอย่างที่เป็นนมนะเพื่อนๆจะไม่เคยได้กิน พ่อแม่ไม่มีเงินซื้อให้กินนะเพื่อนๆนะสมัยนั้นรู้สึกว่าจะมีแค่นม ตามะลิที่ว่าเป็นนมกล่องอ่ะเพื่อนๆจำได้ไหมแม่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นยุคอะไรนะแต่รู้แต่ว่าช่วงนั้นนมโรงเรียนจะเป็นนมตามะลิ ที่เป็นกล่องสีน้ำเงินน่ะแม่จำได้ ก็จะได้แค่นมโรงเรียนแค่นั้นน่ะที่กินก็ไม่ได้กินทุกวันนะเพื่อนๆบางวันก็ได้บางวันก็ไม่ได้นะเท่าที่จำได้ ส่วนนมอย่างอื่นคุณแม่ไม่เคยรู้จักนะเพื่อนๆนะไม่เคยรู้จักไม่เคยได้กินคือเนี่ยอย่างเงี้ยจะซื้อกินนะไม่มีตังค์นะเพื่อนๆนะคือแบบว่าสมัยก่อนมันครอบครัวเรามันจนเนาะจนมากแบบว่า มาม่าห่อหนึ่งก็ไม่เคยว่าเอ๊ะจะพูดถึงมาม่าทำไมพูดถึงนมเนาะ จะไปโยงถึงมาม่าว่าฉัน มา
คลิปเสียง
กินไปด้วยกินไปด้วยพูดไปด้วย ก็จะมาเล่าให้ฟังว่าสมัยตอนมาแม่เด็กๆอ่ะแม่ไม่มีปัญญาซื้อกินนะเพื่อนๆนมพวกนี้เพราะว่า ตากับยายเขาไม่มีเงินซื้อให้กินเนาะ คุณแม่ก็จะได้กินแค่นมโรงเรียนนมตามะลิคุณแม่ก็ จำได้อยู่ว่ามันเป็นยี่ห้อตามะลิเนาะ แค่นั้นนะเพื่อนๆนะ นมอื่นเนี่ยแทบไม่รู้จักเลย เพิ่งมารู้จักนมทุกชนิดตอนที่ ทำงานหาเงินเองได้แล้ว แต่ก็จะมีนมแค่ไม่กี่ยี่ห้อที่แม่ชอบกินนะเพื่อนๆเนาะ คือตอนที่ทำงานหาเงินได้นี่ อยากกินอะไรก็ซื้อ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 อะไรที่ไม่เคยกินก็ซื้อกิน แต่จะมีแค่ไม่กี่อย่างที่ชอบนะเพื่อนๆนะ ทุกวันนี้เหรอ อยากกินอะไรก็ซื้อ อยากกินนมยี่ห้ออะไรก็ซื้อมากิน จะแพงหรือจะถูกก็กินนะเพื่อนๆนะ แต่ถ้าพูดถึงสมัยก่อนอะสมัยที่เรายังเล็กๆอยู่อะ ไม่มีปัญญาได้กินหรอกเพื่อนๆ แต่พี่คิมอะ พี่คิมกินทุกยี่ห้อเลย ใช่ไหมพี่คิม
อืม
ใช่ไหม
ใช่ไหม
เฮ้ยใช่มั้งไม่มองกล้องใช่มั้งว่าสัน มาก่อนทีนึงนะจะกินถั่วทำไมเราไออยู่อ่ะ พี่คิมไออยู่อ่ะ ฮะ กินให้หมดเนี่ย เวลาพี่คิมเขากินยาคูเขาจะกินแค่นี้นะเพื่อนๆ พี่คิมเป็นเด็กที่ไม่เคยกินอะไรหมดขวดคือเวลาเขากินเขาจะกินแค่ครึ่งครึ่งหนึ่งแค่นี้ แล้วก็เอาไปเก็บ แล้วก่อนนอนก็มากินอีกทีหนึ่ง จะไม่เคยแบบว่าดูดแบบอย่างเงี้ยไม่เคยดูดแบบเหมือนแม่ดูดเงี้ย ไม่เคยกินแบบนี้พี่คิมอ่ะ จะเป็นเด็กที่กินน้อยมากใช่ไหม ดู
เอ้ย
อันนี้คือพอแล้วเหรอ พอยัง
ยัง
จะกินอีกตอนไหนมาว่าเธอควรจะกินให้หมดในคราวเดียวนะ เมื่อวานนี้วันที่1แล้วเนาะมีใครได้ลงทะเบียนเงินดิจิตอลกับเขาไหม ส่วนแม่นี่ลงเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆไม่รู้เขาจะอนุมัติหรือเปล่าไม่รู้จะได้กับเขาหรือเปล่า ก็ลงไปงั้นน่ะ ลงไปตามสิทธิ์นะเพื่อนๆนะถ้าเราไม่ลงเราก็เสียสิทธิ์ ถามว่าดีใจไหมก็เฉยๆเพราะว่า เงินที่เขาให้เรามามันก็คือภาษีคืออะไรของเรานั่นแหละ นะ เขาให้เราอย่างนี้เขาก็ไปเก็บอย่างอื่น ก็เฉยๆที่ลงทะเบียนก็คือตามสิทธิ์นะคะ <coughs> ได้ก็ดีไม่ได้ก็แล้วไปเนาะ ปวดหัวมากเลยเพื่อนๆเป็นหวัดรอบนี้ปวดหัวปวดหัว
ไม่ชัวร์ แกะไม่ได้
อะไรแกะอะไรไม่ได้
แข็งหรือเปล่า แข็งหรือเปล่า
อะไรแข็ง โอ้ยถั่วอันเดียวก็แกะไม่ได้ กินถั่วกันเพื่อนๆแม่ชอบกินถั่วเม็ดใหญ่ๆดู ใหญ่มาก
แกะไม่
จะกินเหรอ
ได้ครับ กิน
เพื่อนๆได้อะไรกินข้าวเอ่ยวันนี้ ส่วนแม่ยังไม่ได้กินเลยนะ แต่ว่าเมื่อตอนบ่ายนี้ได้ตำส้มตำเอาไว้อยู่ ก็น่าจะกินกับส้มตำมาแหละ แล้วก็มีไข่ต้ม มีไข่เป็ดต้ม ก็น่าจะกินแค่นั้นแหละป่วยก็จะไม่ค่อยอยากกินอะไรเท่าไหร่ แมนบอ แมนบอ อุ้ยกินเหมือนคนแก่เลยอะเขาว่าคนแก่เวลากัดจะกัดอย่างนี้ใช่ปะ นี่ฮะ <laughs>
อ้าว
เอาไป
กินเม็ดครึ่ง
ช่วงนี้ฝนตกบ่อย พี่คิมเป็นหวัดเพราะว่าพี่คิมโดนฝน ก็เลยเอามาติดแม่ โอ้ยเป็นหวัดแต่ละทีนะเพื่อนๆนะ ทรมานมาก ไม่ได้ทรมานเรื่องขี้มูกไหลนะ ทรมานเรื่องไอ โคตรทรมานเลยเรื่องไอเนี่ย ถ้าเกิดว่ายาที่กินเนี่ยไม่แรงจริงๆนะ เอาไม่อยู่ ตอนเธอเป็นเด็ก ฉันก็แกะให้เธอกิน พอฉันแก่ เธอจะแกะให้ฉันกินแบบนี้ไหม แกะไหม
คนแก่แล้ว
พอฉันแก่เธอจะแกะให้ฉันกินแบบนี้ไหม คิดบอก no ไม่บ้าง งานเยอะ เอ้า ใช่ไหม
ถ้าม้าแก่หนูจะกวาดบ้านให้
โอ้ จักแมนมาเนาะ
แล้วพอกวาดบ้านเสร็จก็
น้องจีนเป็นผู้หญิงด้วยม้าไม่ค่อยเชื่อเลย <laughs>
อ้าวแล้ว พูดแล้วได้ยินแล้ว
วันนี้วันศุกร์ได้ไปเที่ยวไหนกันไหมเอ่ย เลียยัง
อย่าง
ถ้าเลียแล้วมาไม่กิน น้องจีนไม่เอายาคูเหรอคะ
คะ
ไม่เอายาคูเหรอ
อร่อย
ไม่ค่อยหิวข้าวเพื่อนๆ เวลาป่วยอ่ะ มันมักจะสั่งกิน ชอบกินอะไรเปรี้ยวๆ เมื่อเช้าก็เลย ไปสอยมะละกอ มาตำมาไว้ น่าเบื่อที่สุดคือเวลาเป็นหวัดนะเพื่อนๆ นี่ก็กินแบบไม่สนใจอ่ะ จะไอก็ไอไป แต่พอมันอยากกิน ถั่วเขาก็เม็ดใหญ่ใหญ่ พี่เฮม เราต้องไปละ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายสวัสดี
เดี๋ยวก่อนมาเจอกับหน้าหนูก่อน
สวัสดีค่ะ ไป
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ปิดวิดีโอ
I never see you happy. You always treat me badly. You say.